ไอ้ที่กินเตี๋ยวไอ้ที่กินเตี๋ยวเนี่ย
เออไอ้กินเตี๋ยว
กินได้หายไหม
วันก่อนที่กูชวนมึงมามึงก็ไม่มาวันนั้นกูก็เจอสาวอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
วันที่กูไม่ได้เล่นไอ้ที่กินเตี๋ยวอะเล่นกับกู
อืม
กินโทรหากูตอนเช้าไอ้สัตว์วันนี้มา
เย้ตัวนี้ด้วยว่ะ
กดแล้วอ่ะ
ขิงไอ้เหี้ยมาขิง
นะ
มันกดแล้วเหรอ
กูมาขิงตะกอ
เออ กดแล้วดิ
มาแล้วทำไมกูค้าง
ช็อตยิงวันนี้
ไปเราไปเล่นหาห้องวาโล
จนเราจะมา
มาพับจอเลย
ปล่อยคุณวอดเล่นกับนนท์ไปก่อน
โอเคครับ
โอเคครับโชคดีครับ
เจอกันเจอกันครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ
User left your channel. User left your channel.
ยังไม่เกิดอีกเหรอ ถ่วงให้แล้วนะถ่วงเวลา
พับจออยู่
เนินข้างเนินครับวิ่งไปเกิด
ตายหมดแล้วนนท์เฮ้ยเวรแล้ว
แต่ว่าเจ็บมากอ่ะสองตัวเลยแทบเกิด
แล้วกดตอนพับจอเฮียยามแล้ว
แล้วเองไป กดตอนที่
ก็ผมเกิดยัง
เกิดแล้ว
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ก็เกิดแล้วเนี่ย
เออนี่วินสองอะเนี่ย
ได้ ก็ได้วินดิ ยัง
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะจัดไปสามแล้วเหรอ
ลองไปเลย
เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เกินไปเปล่า
กลางเจ็บมากนะกลางเจ็บมาก
ปล่อยเกินไปเปล่า
ฟุก ฟุกจริงเนี่ยตัวละเม็ดเนี่ย
ปัดไม่เจอ
อย่างกับล็อกอะ
ปัดสตรีมอยู่ปะ
สตรีมดิ
ก็ดูวะ
ผมจะตีมเอาเฟสที่เก็บมันมันให้ขึ้นเอ้ยว่าบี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  โอ้โห บีบีที่วางบีครับที่วางบีสไลด์บี นั่นละ
ดูเกินมาสองตัวเลย
เกิดมาสองแล้ว
หลังเนินกลาง
ไซบีหน้ากลางครับ
ดี เดี๋ยวกว้าง
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ที่วางบี ที่วางบี
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
เฮ้ ทะเลทะเลทะเลลงที่วางบีแล้วครับที่วางเออ
โอ้ยไม่มีใครมาช่วยเลยวะ
ดีครับเพื่อนปาระเบิดไปเลยวางมี
เชื่อมสอง
มาแล้วพลังกูมาแล้ว คนใต้เลยว่ะ
เออเชื่อมเพื่อนดอไร
<laughs>
ดอไรอะยิงดิดอไรอะ
ดออะไรแปลว่า
หินไรอะ
ดออะไรแปลว่าอะไรบอด
ดอก็คือคุยอะ ไล่ก็คือ ไล่ก็คือ ไล่
อะไรอะไรวะเนี่ย
อะไรเวลาอะเออ
ปืนมาพี่น้อง สอง
ไปดูบีเลย
โกโกสองตัว
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
ก็สองสามตัวเลย เจ็บมากครับไม่กล้าเจ็บมากเลย กลางสามเองกลาง
ไฟบีครับ ไฟบีตัวหนึ่ง
กลางไปสามเอง
วอด เอ้ย อะไรวะ
กี่ตัวกลาง
ตัวเดียว เต้นอยู่ตรงกล่องอะหลังกล่องหลังกล่องข้างในนะ
กลางตัวหนึ่งครับ กลางเนียนปะ เหลือเก้า
กักว่ะ
ไปกากแล้วแบบ
ถ้าไม่กักก็แสดงว่ามีห้องมีห้องอ่ะ สวย แค่
เหลือสามสิบตัวหนึ่งครับโกออกแล้วสามตัวจะออกแล้วสี่ตัว
ยาว
ซอยหนึ่งกลาง
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
นะครับ ในการเจ็บแล้วครับสองตัว หลังกงครับหลังกง
อยู่กลางหมดเลยครับ
นิ่มขนาดนี้นี่คนลึกขี้กันวะแล้วเหรอ
ผมแย่ ต่อไร เด็กกรรมนี่หว่า ว่างว่างว่าง
เฮ้ยระเบียงระเบียง
เกิดครับ
ระเบียงระเบียงไม่บอก
เกิดตรง อ๋อระเบียงเหรอ
เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
กลางกับท้ายโก
กลางสี่ตัวครับ
เราเจ็บแล้วบอกเพื่อนดิ
ยาวเจ็บครับ
กลางสี่ตัวครับเพื่อน
ยาวออกแล้วไอ้เหี้ย โอ้ย
พอเราโยกมันบีทำเลยอะ
โคตรมั่วซั่วเลย
ไม่อะไรมี แฮปปี้เบิร์ธเดย์มาช่วยแล้ว
ทำมันเกิดนะคะ
โอ้
ตัวบีตัว
Happy birthday
แคบลงแคบ
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
จวด
เอวอใช่เอหน่อยดิ
ดีแล้ววะ
เอาเดิน
กลางกลาง
ไปไม่ได้ละเฮียกูเจ็บ
แคปปี้แคปปี้
ไปโดนไปร้อยหนึ่งหนู
ฟรีป่ะเราตึกอะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
กว้างกว้างกว้าง สองตัวหรือแล้วกว้างหรือแล้วครับ
ชอบหรือ
เข้าไม่ได้เลยเว้ย
เฮ้ย
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
อะไรภาพตัดนาที่หมวย ชา ไง
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ไง เขาบอกว่าถ้าเลือดเท่ากันก็คงไม่เท่าไหร่นะจ๊ะ บี ไหนบอล สไลด์บีทะเลทะเล
นิ่มขนาดนี้คนหรือขี้กันแล้วเหรอ
ที่วางที่วาง สไลด์บีแล้ว
พี่ว่าผมมีตัวนึงนะครับหมายได้
คือคิดว่าจะมาช่วยกูแล้ว
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
ใครโดนตัวตึงยิงโคตรอาย มันไม่ฟรีแล้ว
เฮ้ยมันไปดีแล้วเหรอ
เออ นั่นแหละเพื่อนบอกเลย เอ้า เล่น อุ้ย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 มาว่ะ
ย่างมังกรย่าง
ถ้ามันกระโดดยิงรูข้างบนนี่คือเรียบร้อย
มันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นเลย จริง โดด
โดดแล้ว
ปุ๊บ ไอ้
โดดแล้ว
เอ้ยหลังเอายังอีกอะ
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
คอยดูนะตัวตัวเดียวนั้นแล้วมันจะไม่ยิงใครอีกเลยนั่น
เราเนี่ยเหรอ
เออไอไอตัวตึงอะ
เลือดนายหายไปไหนหมดอ่ะมันเหลือเก้าสิบห้า
พบระเบิดแล้ว
แก้แค้นหน่อย
ที่วางเอที่วางเอมุมยาวมุมยาว
เจ็บเจ็บ ตัวเชื่อมอะ
โอ้โห ปวด
บอกจุดหน่อยดีไหมพังไง
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ล่าสุดอยู่บีครับ
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
ใต้ตีนใต้ตีนตัวหนึ่ง
ฟังออกมาแล้วเพื่อน
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
แค่บีสามตัว
นี่มันขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
ยาว
ยาว
พบระเบิดแล้ว
ด้วยว่ะด้วย ใครใคร
มีครับทะเล
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ออกตรงครับ
บีได้เลย อืมมันไถอย่างนั้นเลยวะ
ป้องกันให้ถึงที่สุด
เฮ้ยตัวตึงเดินต่อที่วะ
จะดออะไร เราไปครับ ขยายฝั่งเราด้วยตัวตึง
เอ้า <laughs> ฝั่งนู้นโดนด่า <laughs> อีกฝั่งนู้นโดนด่าแน่เลย
กระสุนจะหมดไอ้เหี้ย
โกสองตัว
กองใหญ่ครับเหลือหกสิบ กองใหญ่แล้วก็ท้ายบีท้ายโกท้ายโก
User joined your channel.
K-Ward สวัสดีครับ
ก็
ระวังกองใหญ่
เออไป
จะยายมาทำไมวะเนี่ย
โอเคครับพี่วอร์ด
ครับ ไปคอมเมนต์ stream พี่หน่อยครับ
คอมเมนต์อะไรนะพี่
คอมเมนต์อะไรก็ได้
ไอตีมพี่หวา นี่ไง อยากจะใส่เธอให้เป็นแชมพูจังโอ้โห
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
มีคนดูบ้างปะเนี่ย
User left your channel.
กลางวอด สองตัวเลยมั้ง
มีเปล่า
เออบีว่ะ
เออ
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
คุ้มกันหน่วยกู้ระเบิด
เออผมฟังถูกแล้วเมื่อกี้
พี่เดีย
ครับไม่เป็นไรครับ
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
เยี่ยม
ไม่วันนี้กูมาจังวะ ถ้ามาตอนท้ายเลยนะ
วางซีโฟสำเร็จ
โอ้